หากว่าเรากำลังสบายจงสดชื่นกัน หากว่าเรากำลังสบายจงสดชื่นกัน เออสดชื่นนะครับวันนี้อยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนเล็กๆแห่งนี้อบอุ่นมากมีนักเรียนอยู่ มีนักเรียนแค่เจ็ดสิบแปดคนวันนี้พี่เอิร์ธสดชื่นจะมาเสกพรปิ๊งให้นักเรียนทุกคน นี่ แต่ต้องทำภารกิจให้สำเร็จก่อนนะครับเจ็ดคนทั้งหมดเจ็ดคนถ้าพลาดสองครั้งเข้าห้าคนเสกพรให้หนึ่งข้อดีไหมครับ เอาไป โอ้ยโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พลาดได้แค่หนึ่งคนนะครับผอ. สัญญาต้องเป็นสัญญานะ ถ้าสมมติไม่เข้าถ้าไม่เข้าอีกสองลูกผมกลับบ้านเลยนะไม่มีเลยนะพอนะปันปันอายุเท่าไหร่
ห้าครับ
ห้าขวบ เต็มที่นะ มาเลย เอาไป
เขามีเขาอยู่แล้วยังดึงเขาเข้าไปหา
เอาสามสี่ เอ ภารกิจสำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ฮีโร่หน่อยรู้สึกว่าไงบ้าง
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
ดีใจครับ
ดีใจครับ ตื่นเต้นครับ
ตัวสั่นไปหมดแล้วครับ
ตัวสั่นไปหมดแล้วครับอ่าคนนี้เป็นไง หนาว คุณเป็นฮีโร่ที่จะทำให้นักเรียนทั้งโรงเรียนนี้ได้พรหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปประชุมกันนะครับว่าเสกปิ๊งเลยว่าอยากได้อะไรแล้วเดี๋ยวเรามาบอกกันนะเอาไปประชุมครับหากว่าเรากำลังสบายจงสดชื่นกัน ประชุมเลยอยากได้อะไร ประชุมเสร็จยังครับ อ่านะครับพี่เอิร์ธนะครับจะเสกพรให้ปิ๊งเลยหนึ่งข้อนักเรียนโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนบ้านหนองไผ่พรหนึ่งข้อที่น้องๆอยากจะเสกปิ๊งให้กับโรงเรียนคือ ตกหลุม ก็ก็ขุดหลุมก็ตกไปสิ แทนนี้ก็ตกหลุมรักพี่เอิร์ธเงี้ยเหรอ ผมฟังไม่ออกเลยอะไรเอ้านักเรียนอยากได้เลยครับ ถาดหลุม
ใส่ข้าว
เอาไว้ใส่ข้าว พวกคุณอยากกินข้าวหรือคุณอยากได้ถาดหลุมผมงง
อยากได้หน้าลุงครับ
ทำไมถึงอยากได้ถาดหลุมอ่ะ
กินข้าวด้วยครับ
กินข้าวด้วยครับ ก็คือว่าผมหิวข้าวเลยอยากได้ถาดหลุมอยากรู้ว่าทำไมถึงอยากได้ถาดหลุมใครจะเป็นตัวแทนมาบอก
มีแต่จานครับ
มีแต่จาน
ใส่ผลไม้ไม่ได้ครับถ้าใส่แล้วมันก็ ตกครับ
อ๋อถาดหลุมเพราะใส่ผลไม้ใส่ไม่ได้ใส่ก็มันจะตก
ใช้ จานใบเดียวครับ
ถ้าได้ถาดหลุมจะสดชื่นไหมล่ะ สดชื่นแค่นี้ใครจะไปซื้อให้อ่ะถ้าได้ถาดหลุมจะสดชื่นไหม เดี๋ยวพี่เอิร์ธจะเสกถาดหลุมให้ทุกคนนะครับแล้วก็จะขอบอกน้องๆว่าเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนเขาจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยมีความรักโรงเรียนมีความสามัคคีสามัคคีคืออะไรสามัคคีคือพลังพลังที่เราเรามารวมตัวกันเนี่ยเขาเรียกสามัคคีแล้วใช่ไหมรวมตัวกันทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งรวมตัวตั้งใจฟังสิ่งใดสิ่งหนึ่งพร้อมๆกันด้วยความรักทำสิ่งดีๆนะด้วยความรักเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีคนเตะบอลก็ทำหน้าที่ตั้งใจเต็มที่คนเชียร์ก็ตั้งใจเต็มที่ความสามัคคีจึงเป็นพลังทำให้เราสำเร็จซึ่งวันนี้สำเร็จแล้วเพราะน้องทุกคนจะได้ธาตุหลุม อ่า มีท่าเดียวเหรอ อ้าวมาซื้อถาดลุ่มนะครับเออสดชื่นกับคอนโดสี่ชั้นเอ้าวันนี้ไม่ได้ซื้อคอนโดแต่ผมจะวันนี้จะซื้ออันนี้ไปทั้งหมดแปดสิบใบครับ ทั้งหมดกี่บาทครับแปดสิบใบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท
สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่ครับ สี่พัน โอ อ้าวได้มาแล้วครับท่านลุมเบอร์เริ่มเบอร์เทอมมาเรียมาเพียบนะครับเอาไปให้น้องๆเอาเจอกันที่โรงเรียนไป เอิร์ธค่ะเอิร์ธค่ะหนูชื่อเอิร์ธมากับถาดแล้วมากับหลุมมา หากว่าเรากำลังสบายจงถาดหลุมกัน ได้ถาดหลุมแล้วทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบนะครับผอ.ครับนี่ให้ผอ.ถือไว้หนึ่งวันเต็มๆเลยดีไหมครับ ก็คือให้ผอ.ยืนตรงนี้ทั้งวันเลยนะ โอเคพวกเราไปเล่นกันครับไป เออครับอันนี้ผอ.นะครับผอ.โรงเรียนวัดบ้านหนองไผ่ที่นี่มีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบแปดคน
ครับผม
เห็นว่าบอกว่า อาจารย์ปกติเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
อ่ามันใบเล็กครับ แล้วก็ใส่อาหารไม่หมดครับ
ใบเล็กใส่อาหารไม่หมดเดี๋ยวผมไปดูมา
อ่าใส่ผลไม้ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวขอไปดูเลยแล้วเดี๋ยววันนี้
ครับครับ ได้เลยครับ
กินมั่งได้ไหมหนึ่งชิ้น
ชื่อน้องไอซ์
น้องไอซ์เอาให้เลยนะบอกขอกินมั่งได้หนึ่งชิ้นนะ ไม่ให้
ไม่
น้องไอซ์ไม่ให้อ่ะ นี่เลยอ่ะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
นี่เลยนี่เลยนี่ผมเห็นนี่เรียงแถวกันแล้วแก้วน้ำนี่ใครซื้อให้เอ่ย เขาต้องเขียนชื่อด้วยใช่ไหม ทุกคนต้องมีชื่อไว้แต่ละอันอันนี้เอาไว้ทำอะไรแก้วแบบเนี้ย
ไปดื่มน้ำครับ
ดื่มน้ำอ๋อดื่มน้ำวันนี้ได้แก้วแล้ววันนั้นได้แก้วแล้ววันนี้ได้ถาดหลุมนะครบชุดครบชุด <laughs> วันนี้มีอะไรทานบ้างครับผอ.ครับ
อ่าวันนี้นะครับเมนูของเราก็คือหนึ่งไก่รวนเค็มนะครับ
ไก่หล่นเค็มโหน่ากิน
สองแกงส้มรวมครับอ่าฮะทีนี้ถ้าเราเป็นจานอย่างเงี้ยครับ
แกงส้ม ครับ
เราก็ต้องใส่รวมกันไปเลย ซึ่งมันดูแล้วมันไม่แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะฮะ
อ๋อมัน
คือถ้ามีถาดหลุมเราจะได้ใส่ให้มันเพียงพอครับ
แล้วน้องๆเขาก็อยากให้มันสวยๆเขาอยากจะกินอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เราใส่ไปสองแกงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งเราเราเรา
อ่านี่ เนี่ย
คือถ้าเป็นถาดหลุมมันจะดูดีครับสะดวกสบายแล้วก็ไม่ไม่ใช่ครับ
สดน้ำได้ด้วยเนอะ สดน้ำได้ด้วยครับนี่อ๋อข้าวกล้วย
ใช่ ทีนี้ถ้าเราเป็นถาดหลุมเราก็ไม่ต้องใช้
ข้าวโพด
ช่วยแล้วฮะก็ก็เป็นจานเดียวไปเลยเป็นถาดเดียวไปเลย
อ๋อ เดี๋ยวเราจะลองตักแบบถาดหลุมให้น้องๆทานเลยไหมครับ
อ่ะอ่ะได้ได้ได้
อ่าก็ทำน่ากินมากนี่คือปกติก็อย่างนี้
ใช่ อย่างนี้ครับอย่างนี้
แล้วเมนูนี่คือสลับสับเปลี่ยนไปเหรอ
เมนูสลับเปลี่ยนมีทั้งหมดสิบเมนูครับ
สิบเมนู
เวียนกันสิบเมนูครับ
มี พูดเลยว่าอยากกินนะตอนเด็กๆผมยังไม่ได้กินน่ากินอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่
โรงเรียนเล็กๆแต่ปกตินี่คือปกติเขาจะมีถ้าเป็นขนมหวานกับผลไม้จะสลับวันกัน
จะสลับวันกันครับ
อ่าก็จะเป็นแบบนี้น่ากินมากก็แกงแบบนี้สองสองอย่างอย่างนี้ทุกครั้ง
ครับผม
แล้วน้องๆกินได้คนละกี่ชามอ่ะ
อ่าเบิ้ลจนกว่าจะอิ่มอะฮะ
คนก็จะอิ่ม
ครับ
ความเล็กเนี่ยมันได้เปรียบตรงที่ความอบอุ่น
ใช่ครับเราดูแล
เห็นว่า รู้จักนักเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปถึงบ้านเหรอครับ
ไปเยี่ยมบ้านเด็กร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เราก็จะรู้ความเป็นอยู่ความอะไร
ใช่ใช่ครับรู้ว่าใครเดือดร้อนปัญมีปัญหาอะไรเงี้ยฮะ
อ่า ถ้าใครเดือดร้อนผอ.บอกผมได้เลย
ได้ได้ได้ขอบคุณขอบคุณ
ผมยินดีช่วย เดี๋ยวผมมาสนับสนุนทุน
น้องเอิร์ธสดชื่นมากเลยครับที่
นะครับแล้วก็ผมวันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.นะครับได้ที่เราเห็นถ่ายอย่างเงี้ยประสานงานผมว่านะครับอาชีพคุณครูเนี่ยเป็นอาชีพที่เรียกว่านำแสงสว่างวันนี้ผอ.ช่วยประสาน
ครับ
ผอ.ได้เห็นว่าปัญหาของโรงเรียนคืออะไรแล้วนำมาบอกผมแล้วเราก็ช่วยกันได้เท่าที่
คืออะไร น้องเอิร์ธก็มาช่วยเติมเต็มให้น้อง
คนเราทำการสิ่งใดมีความรักนั่นแหละความรักจะมาปรากฏอยู่ในผลงานของเราใช่ไหมครับวันนี้ผมเห็นเลยว่าผอ.รักนักเรียนพานักเรียนออกมาทำกิจกรรม
ๆมีความสุขสดชื
เอ่อ
น
การที่จะเห็นเด็กมีความสุขนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอขอบคุณผอ.นะครับที่ดูแลน้องๆดีนะครับครับ
ครับเช่นกันครับน้องเอิร์ธครับ
เออสดชื่นนะครับตอนนี้กำลังจะกลับแล้วก็ขอขอบคุณผอ.แต่ผอ.บอกว่าอย่าเพิ่งกลับ
ใช่ใช่ครับ
ทำไมห้ามกลับอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเด็กจะทำเซอร์ไพรส์ให้น้องเอิร์ธสดชื่นครับ
มีเซอร์ไพรส์
อ่าฮะ
โอเคโอเคแล้วผมต้องทำไงอ่ะ
ยืนเฉยๆอ้าวสามสี่พร้อม
ยืนเฉยโอเค
ดังๆลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับสามสี่สด
เอาปรบมือหน่อย
เดี๋ยวตากล้องร้องไห้นะ คุณพวกคุณทำตากล้องร้องไห้นะ เพลงของพวกคุณลึกซึ้งมากอ่าวันนี้เป็นไงมีความสุขไหมครับ มีความสุขไหมครับ กี่ครั้งเจอกันเดือนละกี่ครั้งดี ใช่พี่เอิร์ธมาฮะ กี่ครั้งนะ เดือนละครั้ง เอาสองล้านปี คนนี้บอกว่า สองล้านปีเจอกันใช่ไหมคนนี้กี่กี่กี่ให้พี่เอิร์ธมาอีกเมื่อไหร่
อ่ะบอกเลยการ์ตูนบอกเลยลูก
พรุ่งนี้ให้พี่เอิร์ธมา ทุกวันให้มาทุกวัน มีโครงการว่าจะมาร้องเพลงให้ฟังหรือว่าจะมาทำกับข้าวให้กินเอาอะไรดี โอ้โห ชัดเจนเลยว่า เอากินดีกว่าเหรอ อยากชิมฝีมือพี่เอิร์ธ ชอบกินอะไร เมนู อ่ะบอกบอกมาก่อนเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวมาถูกไง ผัดกะเพรา อะไรนะ อันนี้เฟรนช์ฟราย พิซซ่า ออกแนวหิวนะเนี่ย นี่นี่เพิ่งกินกันเสร็จนะ ก็คือว่าถ้าพี่เอิร์ธจะมาเล่นดนตรีกับมามามาทำกับข้าวให้กินนี่เอากับข้าวใช่ไหม
ต้องตำก่อน
เอาส้มตำก่อน ชอบส้มตำใช่ไหม เอาอะไรนะ อ่ะทีละคนเลยอยากกินอะไรมา เอาอะไรนะ
ขนมจีน
ขนมจีน
ส้มตำ
ส้มตำ ส้มตำนี่เยอะนะเอาส้มตำมา เอามา เอามา
ตำไก่ทอด
นะ อีกสามปีเจอกันนะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอขอบคุณผอ.นะครับ
เช่นกันครับน้องเอิร์ธครับผม
ขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับขอบคุณคุณครูทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับขอน้องๆทุกคนตั้งใจเรียนมีความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็รักษาความดีของเราทุกคนเอาไว้ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณห้าปีเจอกัน ดีไหม เอาเมื่อไหร่อ่ะ พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอน้องๆทุกคนมีความสุขนะครับปรบมือสดชื่น พี่เอิร์ธสดชื่น
พี่ลงคลิปครับ
ครับ
ลงคลิปวันนี้นะครับ
นี่พี่เอิร์ธสดชื่นลงคลิปวันนี้
ต้องตัดต่ออีก
ต้องตัดต่อทำไม
อย่าลืมโค้ดด้วย
ใครจะมาฝากอะไรมาบอกทีได้ทีละคนนะใครอยากมาบอก
เอาอะไรบอก
อย่าลืมลงคลิปด้วยนะครับ
อย่าลืมลงคลิปอันนี้อย่าลืมอะไร
เอา เอาข้าวเหนียวด้วยครับ
ข้าวเหนียวด้วยคนนี้อะไร
เอาว่าไงนี่มาจากไอ้วังสะพุง
จะเอาซอสมะเขือเทศ
เอาซอสมะเขือเทศ
ตามก็ต้องกินคู่ขนม
เอ้ยโอ้น่ารักอันนี้มาคุยกับผมก่อนเลย
คุยหน่อย
ส้มตำกินกันอะไรนะ เขาบอกว่าส้มตำก็กินขนมจีนห้ามลืมอ่าน่ารักขอบคุณคุณทุกคนนะ
ขนมจีน
ไม่ค่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับครับ ไออ๋อนี่คือการแปรงฟันอ่ะเดี๋ยววันนี้โจ้นะครับจะสอนการแปรงฟันเอาครับลองเลย แปรงฟันครับ อ่ะยิ้มยิ้มให้กล้องแม่สะอาดยัง สะอาดแล้วนะ น่าสดชื่น